ค่ะ อ้อร้านเสนาะออโต้คาร์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูคลิปนะคะ จะมารีวิวให้ดูว่าสำหรับรถนะคะ ที่แบบตู้นะคะ เรามีกี่รุ่นนะคะ วันนี้อ้อคัดรถสวยๆมาให้เลยนะคะ เลขไมล์น้อยๆวิ่งเพียงเริ่มวิ่งนะคะ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไล่ไปที่คันนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ เป็นตัว Blue Power ค่ะ ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ออกรถแค่ ห้า บาทค่ะ แล้วก็ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบตู้แห้งนะคะ ตู้ใหม่นะคะ แล้วก็มาต่อที่คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตู้ห้องเย็นบ้างนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ใช้รถเป็นห้องเย็นค่ะ ตัวนี้จะเป็นรถนะคะ Toyota Revo เป็นเครื่อง สองพันสี่ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ รถสวยเลขไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ ตัวนี้เลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองร้านเรานะคะ เราจะติดตั้งให้คุณลูกค้าใหม่ค่ะ ตู้นะคะจะเป็นขนาด สองเมตรสิบ ค่ะ ตู้ทุกคันนะคะ ลูกค้าจะดูได้เลยว่าเราขึ้นใหม่ทุกหลังนะคะ แล้วก็งานร้านเรานะคะ ตะขอล็อกตะขอล็อกฝาท้ายทุกชิ้นนะคะ เราจะเป็นสแตนเลส เพราะว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่าอายุการใช้งานของมันเนี่ยต่อไปจะเป็นสนิม เพราะว่าเราใช้ฝาตะขอล็อกเป็นสแตนเลสอย่างดีค่ะ แล้วก็ข้างในตู้นะคะ มาดูเลยค่ะ
Wow.
เป็นไม้หุ้มอย่างดี เป็นไม้อัดหุ้มอย่างดีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวการรั่วซึมของตู้นะคะ สินค้าเรานะคะที่เราติดให้ลูกค้านะคะ ตู้เรามีรับประกันให้เพราะว่าเป็นงานใหม่ค่ะ ฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถก็ดีแล้ว ออปชันที่เราจัดให้ลูกค้านะคะ ทุกคันนะคะ เป็นของใหม่ทุกชิ้นค่ะ จะมีทั้งหมดนะคะ หลายแบบหลายขนาดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการสเปคแบบไหนนะคะ สามารถบอกเราได้เลยนะคะ โช้คบรรทุกนะคะ เรามีใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีทุกสีนะคะ สีสันสดใสเอาใจลูกค้าสุดๆไปเลยค่ะ ลูกค้าต้องการแหนบประมาณไหนนะคะ อยากตกแต่งโช้คตรงไหนเพิ่ม อยากได้สีอะไร อยากได้ขนาดกี่มิล แจ้งเราได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อจะมาทวนราคารถ สาม คันนี้ให้อีกรอบนึงนะคะ ว่าออปชั่นทั้งหมดที่อ้อให้ไปเนี่ย อ้อให้ผ่อนราคาเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้าง ตัวนี้นะคะเป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า ออกรถ ห้า บาทนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคารถนะคะจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นรถห้องเย็นนะคะ เป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะคะออกรถ ห้า บาท ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรถตู้แห้งค่ะ เป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ผ่อน แปดพัน กว่าบาทค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ รถทุกคันนะคะ โปรโมชั่นเราให้ออกรถ ห้า บาท ใช้ฟรีตอนนี้ สี่สิบห้า วันนะคะ ทำสัญญาได้ทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะจัดผ่านแล้วเรามีบริการส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงบ้านค่ะ ปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกเคสโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ รถร้านเรานะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถนะคะ การบริการแล้วก็การจัดไฟแนนซ์ ยังไงสนใจคันไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยที่เสนาะออโต้คาร์นะคะ